อยากมาหาเขาไม่ใช่สามีฉันเด้อค่ะ และสาวตัวแม่ออกปกป้องผัว โดนโยงข่าวลือว่านักร้องหนุ่มเมาวิดไปในบ่อนนั่นเอง ตะกรุดต่อเผือกก็ชาวเน็ตกันไม่น้อยค่ะ หลังจากที่เพจดังจับโป๊ะดาราที่ออกมาเปิดประเด็นเมาส์กันสนั่นสะเทือนของวงการบันเทิงแฉวิจารณญาณของนักร้องชายคนหนึ่งว่าเป็นนักร้องแฟนตัวแม่อีกด้วยรุนแรงสุดนั่นเอง แบบสุดๆและว่าแต่ว่าแรงมากถึงขั้นที่เอาอาชีพแรปมาท้ากับแล้วร้องกรี๊ดไป7บ้าน8บ้านล่าสุดก็มีหมื่นกันเพียง ปึ๊กสีชมพูที่มารายงานว่าเห็นนักร้องหนุ่มแฟนตัวแม่ตัวมารดานั้นก็ไปเข้าแอบนั้นแอวนั่นเองเขาเมากันไม่เท่าไหร่แต่เป็นวิดปิดในบ่อนนะคะใช่ค่ะและบ่อนก็ค่ะดีนะคะที่ถูกน้องชายของบ่อนนั้นก็ไม่รุ้นด้วยให้เขานั่นเองงานนี้หลายคนก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่าหนึ่งในนั้นที่ถูกจับโยงคือปุ้มปุ้ยกวินภานั่นเองและกับกวินกว่าจนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาชี้แจงความเป็นจริงว่ามาคาดเดาว่าเป็นสามีดิฉันนะคะทุกวันนี้นางทำงานเลี้ยงลูกอยู่บ้านและเหล้าไม่กินและบุหรี่ไม่สูบและระหว่างเขาก็บ่อนกับเมาเอนั้นคำถามคือเอาตังที่ไหนและไปเล่นกินอะคะบางทีก็มีหงุดหงิดนะคะ